พี่น้อง เอ้ยพี่น้อง
อยากโอน
น้อง ถ้าพี่น้องถ้าได้ลูกอ่ะคอมเมนต์บอกด้วยครับผม
สะอ่อนเด้เห็นแต่เพิ่น
EP 2เดี๋ยว เจอกัน EP 2เด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันครับผมกินข้าวกินน้ำแล้วสิออก ต่อได้ครับ มื้อนี้พี่น้องมาหลายได้อครับนี่ FC สาวจิมบ่ FC สาวใด FC ทุกคนนะ
เบิ่งทุกคนมานะ
มื้อนี้พี่น้องหลายหลายครับ ละ กระตาไหมกระตาสำคนเลย <laughs> พี่ทั้งพี่กับบ่าวล้านได้ครับผม บ่าวล้านกับสาวยังดอก อันนั้นพี่น้องกะ ไฟเป็นไผกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องช่องใดเนี่ยฝากช่องเบิ่ง
อีสานบ้านนาพาลุยค่ะ
สารบรรณาพาลุยครับผม โอ้ถ้าพูดก็มี จะได้พี่น้องก็ ฝากติดตามช่องเพิ่นนำเด้อครับนี่ช่องบ่าวล้านช่องอีสานบ้านนาพาลุยช่อง สาวเล็กพาเลาะบ่ อ๋อสาวเล็กมักเลาะ เจ้ามื้อนี้บ่าวเชยกับสาวกิมกะสิย่างนำหมู่เพิ่นนี่แหละครับนี่เพราะว่าเพิ่นสิชำนาญป่ากว่า
มันหมานมื้อนี้
เพราะว่าบ่ผมก็เพิ่งมาเนาะ กะสิอาศัยใบบุญเพิ่นนี่แหละครับ เข้าไปน้ำปลา <laughs> สาวเจยบ่เห็นกันเลย อยู่คนละป่าครับผม เดี๋ยวก็เพิ่นถาด้วยครับเพิ่นถากินข้าวอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับเนาะจักหน่อยจะข้าว นี่ก็ฝากช่องหมู่น้องๆเพิ่นเด้อครับนี่ทุกคนทุกคน ทีมงานหนึ่งครับ
อยู่ทางฟ้า
แตกบึมๆบ่ทีนี้ สิพากันไปใส่กับเบิ่งกันเด้อครับ <laughs> เฮ้ย แตกป่า แตกออกจากบ้านเข้าป่าแล้วพี่น้อง
ออกช่วง สงกรานต์พอดีอะเนาะเอาซองมานำ
บ่ได้เอาซองผ้าป่ามาแจกหมู่เพิ่นนำเว้ย เสียดายเว้ย ย่างเข้าป่าลึกมาเลยเด้อครับตอนนี้ มีแต่ปลาบ่เคยเข้ามาเลยเด้อพี่น้องก็มานำเพิ่นเด้อครับ ประเดิมประเดิมพี่น้อง พี่น้อง เห็ดผึ้งขม
เห็ดผึ้งขมดงค่ะ กอเป็นกอนี่
เขาว่าเห็ดผึ้งขมดงมันหวานด้วย นี่ขาเห็ดนี่
เพิ่นว่าบ่ขมส่ำเห็ดยูคา
บ่ขม ทีที่อันนี้ก็นี่
เป็นกอเป็นกอเลยเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้ะ
ต่อกัน EP 2เด้อพี่น้อง นี่แต่ดอกนี่ไง
ดอกเห็ดไหม
ว่ามีขาเห็ด
นี่เปื่อย พี่น้อง
กวนพี่น้อง
ก่อนเป็นก่อเลยจ้ะ
สอนขาเห็ดพี่น้อง
ดอกใหญ่คัก เอ้ยงามแฮง
คือเห็นยามมันอึดเนาะเก็บเอาโลด
โอ้ บ่แม่นว่าสิมีง่ายๆเด้อจ้ะนี่เป็นฤดูของเขา ดอกงามๆเลยพี่น้องเลย
พี่น้อง ดอกเห็ดไหม งามคัก เอ้ยพี่น้องซ่อนดอกเห็ด ซ่อนหลาย ขมดง ว่ามันจะขมแห้งเนาะขมดงนะ เขาก็จะมีความขมอยู่นะพี่น้องแต่สิบ่ปานใดเนาะ สิบ่สู้ซ้ำพวกยูคาเนาะ แต่หมู่ยูคาเนี่ยเพิ่นชนะเลิศอยู่เรื่องความขมแต่ซุมื้อเขาก็เฮ็ดให้มันเซาขมเลยเนาะพี่น้อง
แต่ดอกอีสิต้มจืดง่าย
นี่เป็นหมู่
ดอกงามโพดเนาะ
นี่เพิ่งหวานดอกหนึ่งอยู่ไกลกัน
ตรงนี้จังบ่ขมจ้ะ
ตัวนี้หวานครับตัวนี้หวานนี่
เพิ่งหวาน
เพิ่งสาบพี่น้อง ตัวบักไงเลย อี เพิ่งสาบหรือเพิ่งนกยุงน้อยนอพี่น้องเพิ่งไงครับ เพิ่งหวาน ปลาเห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงของพี่น้อง
นี่แหละเห็ดผึ้งแซ่บเพิ่นนี่ นี่บ่ที่ว่าเพิ่นเห็ด ผึ้งเขา
เขาดง
ผึ้งเขาดง พี่น้อง งามแฮง เออ
โอ้ยโว้ยเราก็ทีนี้
ตายตายตาย
ตัวนี้ปลาใหม่ด้วยครับปลา
ขึ้นมาอีกจักหน่อยค่ะ
ใหม่ หมู่เพิ่นพาเขามาครับผม เฮ้ยพี่น้อง
เอ้ยพี่น้องนี่แหละสิ่งที่ อยากพอนี่
ขี้เกียจมาแล้วพี่น้องขี้เกียจ เก็บปากจู่ๆแล้ว สกิปเก็บพุ่นเลย
เกิดมาตั้งที่ พี่น้อง จุ่ม พี่น้อง
พี่น้องสวนดอกเห็ด
ส่วนดอกเห็ดเผิง
ดอก
นี่แหละเห็ดเผิงเขาดงใหญ่ที่เพิ่นว่าเนาะ
ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ป่านี่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับ
ป่าสมบูรณ์แฮง แตกต่างกับป่าบ้านทับทิมแฮงค่ะ
ต่างกันเลยครับ
ป่าเพิ่นสมบูรณ์ค่ะ
นี่ที่ดอกหนึ่งนี่
เอ้า
เห็นบ่
เอิ้นล่ะพี่น้อง
ดำปื้อๆอยู่สาวนี้เปื่อน อันนี้เห็ดผึ่งอะไร
นี่เห็ดผึ้งหวานตัวนี้ เห็ดผึ้งหวาน
เออ
อันนี้หวานเด้อค่ะพี่น้องซีมมึงแล้ว
ซีมมึงแล้ว
ไปชิมซีมแล้วค่ะ โอ้อิ่มน้ำบ่ได้
เอาบ่ได้
นี่เห็นบ่นี่ เอาไปกับเปื่อยพี่น้อง
ป่านี่ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างหลายเด้อครับที่แตกต่างกับป่าบางหนึ่ง
ตัวนี้เพิ่งขมค่ะ ขมดงขมดง
ที่ก็ดอกงามเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง ขนาดบ่ได้ย่างเขามาเลิกเด้อค่ะนี่
ไม่ใช่เตรียมตะกร้าไว้เถอะเนาะบัดนี้
เป็นหมูเลย
เก็บทั้งเห็ดผึ่งขมทั้งเห็ดผึ่งหวานเลยครับปะปนกันไป
ของแซ่บ เห็ดผึ้งเขา
ทั้งหวานทั้งขมออกนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
หวานขมออกนำกันเลยพี่น้องพี่
จังได๋จังสิเต็ม ตะกร้าไว้ติ
ประเจิดเหยียบเห็ด
ไหน
นี่
เห็นดี เฮ้ย ลายก็ลายโพดดอกเว้ย
มึง
เอาเลือกเอาเลือกเอาเด้อเลือกเอา
เลือกเอาพี่น้อง
เลือกเอา เอาแต่ตัวจุ่มๆเอา
ตัวบานเอาไปก็เปื่อยค่ะ
บานบ่ต้องเอา
โอ้ยเปื่อยพี่น้อง จังผึ้งเขาใหญ่พี่น้อง
เห็ดเปื่อยน้ำเต็มพี่น้องเลยสวนหลาย เอาบ่ได้ครับพี่ หลายแฮง เบิ่งพี่น้อง นี่แต่เห็ด เพิ่งหวานพี่ บ่พี่แม่ <laughs> โอ้ยแต่แม่นว่า บ่ถือน้ำนี่งามแฮงเลย หลายคักพี่น้องเบิ่ง เขาถือน้ำเด้อครับเขาอมน้ำ ตัวนี้บ่เอาเด้อพี่น้องเอาจะจูมเด้อครับ
เป็นขาลายนางเตะพี่น้องเลย
เปิดขาลาย ยางเตะแล้ว
เอ้ยจูม
เห็ดนี่ค่อนข้างหลายเด้อพี่น้องผมว่าหลายเลยแหละ แต่ว่าเก็บเอาบ่เหลือก <laughs> คือสิได้หลายอยู่ปานนี้
เปื่อยอยู่เพราะว่า
เต็มตะกร้าครับแต่ว่าบ่เหลือก
เพิ่นถึงน้ำค่ะ ม่วนบ่พี่น้องโอ้เก็บเห็ดนำกันจ้ะ
เห็ดหลายพี่น้อง หลายโปดหลายโพ หลายแต่หลายว่า
หลายพูดหลายผู้พุ่นนะ
หลายคักหลายแน่พี่น้อง หลายจนได้เลือกเอาแล้วครับบัดทีนี้ ผู้ใดบ่เบิ่งนี่ถือว่าพลาดเด้อครับ
ตั้งทะลือเฮ็ด
ตั้งแต่เลือกเห็ดบาน
มันคุ้ม
ขมเก่าหวานเก่าเด้อพี่น้องมานี่ แต่ก็เลือกเอาครับผม นี่พี่น้อง
น้อยแท้
กำลัง พอวอขึ้น
บอกว่าคือบ่พอให้เรางงย่างมาพอเลยพี่น้อง
พอดี จูมเดียว
ออกหน่อยเนาะ
ออกดอกเดียว
โมเมนต์เขาเป็นสาย
เห็ดเผิ่งขมนี่หลายแห้งพี่น้องเห็ดเผิ่งขม เผิ่งขมดงมีแต่ดอกใหญ่ๆงามด้วยครับ แล้วก็เห็ด เผิ่งหวานนี่ก็มีแน่แต่ว่าเขา ดอกเขาอมน้ำมันเอาบ่ได้พี่น้อง พวกผมก็เลยบ่เก็บเอาด้วยครับ
เลือกเอาเด้อจ้ะ
เลือกเอา นี่ที่เต็มกระตาไว้พี่น้อง เป็นเผิ่งหวานเลย ดอกนึงได้ดอกนึงบ่ได้
ดอกนี้บ่ได้เด้อค่ะ
บ่ได้แล้วดอก
บ่ได้เด้อพี่น้องนั่นเห็นบ่ จับเปื่อย
เอาแต่ดอกเขาได้ ผึ้งเขาใหญ่ผึ้งเขาดงบ่พี่น้อง
นี่ ของเสียบพี่น้อง
ต้อง
ผึ้งเขาดงใหญ่ค่ะว่า
บางทีผมอาจจะเอิ้นชื่อบ่ถือก็ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นพาเอิ้นนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องถ้าได้ลูกอะคอมเมนต์บอกด้วยครับผม
เอ้ยพี่น้อง สะอ่อนเด้เห็นแต่เพิ่นเก็บ เห็นแต่แถวอุบลเพิ่นเก็บค่ะ
เออ
แต่บ้านเซาจิมบ่มีเด้อค่ะนี่
บ่มีครับบ่มี
จ้ะเพิ่งเห็นนี่แหละดอกใหญ่โพดโพ
ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญตาอยู่พี่น้อง ได้บ่มัน
ได้ดอกนึง
มรณภาพเบิดแล้วบ่บ่ได้
ดอกนึงบ่ได้ค่ะดอกนึงก็เสีย
ดอกไตใหม่ได้บ่นี่ไหม
นั่น
นี่เห็นบ่ไตใหม่
ไข่
นี่ ตัวนี้ได้
ได้อยู่ คุณขม
ผมจะเก็บเอาเลยเอา
หวานจะอยู่นำกันดู
เดี๋ยวจะน้อยโคมก็จะกลายเป็นหวานเลยพี่น้อง กลายพันธุ์ละ สาวกิมห้องพ่อเฮ็ดละโงกว่าซั่นพี่น้องเป็นรุ่นเป็นรุ่น แต่ว่าคือห้องแห้งอะแท้ไผ คนถือกล่องกับยานยางของเครือลมพี่น้อง โอ้เครือกันหลายๆ โอ้ยฟ้าวฟ้าว อุ้ย เสียงห้องผมว่าเป็นพ่อสร้างไงพี่น้อง อุ้ย นี่อันนี้กับละโงกด้วยนี่ไหม อุ้ยพี่ไหม
กันนี่แหละมันเขาไปเป็นสายจังหวะ
มันคือหลุด ฮะ
เอาตรงปีกก่อน
พี่คนบอกไป โอ้ยตื่นเต้นเลยพี่น้อง ไปอี
พี่น้องเบิ่ง
เป็นสายเลย
1 2 3 4 5 6แม่มาเฮ็ดแต่
หนึ่ง เออ พอละโงกพอละโงก
ละโงกละโงกขาวนิด
เดี๋ยว
ละโงกขาว1 2 3 4 5 6 7 8
พี่น้อง
ละโงกดงเขาว่าเนาะ
บ่ได้ตกใจกระดกตกใจเลยพี่น้องเลยบัดนี้ <laughs> พี่ เป็นสายเลยครับ เรากินยังบ่พอผมว่าแต่เขาพอสร้างเสียงห้องไหม
ตั้งเถลืออยู่เนาะไปแถวอยู่ ก็เลยโอ้ ตื่นเต้นเนาะพี่น้องดุนโดนโผ
แต่พอให้เพิ่งเขาก็บ่ได้ตื่นเต้นปานนี้ดอก มาแล้วเด้อครับ
แน่มาใกล้ๆเห็
อู้คือจังเป็นสองแขกคือจังซั่น
นไข่หนึ่งคือว่า
ลูกหัวใจ
หมูมีหมูแต่แท้ยางมา เขาแถวกันอยู่เนาะ เขาแถวถ่าอยู่จ้ะ
คลิปสองกับมันหมานอยู่เลยพี่น้องเดี๋ยวมีอีก3ดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพี่ ดูแต่ว่าดอกนี่เขาคือหลุดนี่ เห็นไหมดอกเขาหลุดออกไหม
เขาถือน้ำ
เนาะ
ถือฝน ฝนบางคืนบ่บางวานนี่บ่เนาะ
เอาขากันนี่
ค่ะ
บัว มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียว
เต็มตาแล้วครับนี่ ขาว ออกจากละโงกก็มาใส่เผือกขมต่อพี่น้อง
ขมดง
ยามบ่มีก็อยู่บ้านก็เก็บดอกแห้งๆก็เก็บเนาะแม่นบ่ พอจังซี่ก็อดใจบ่ไหวแล้วพี่น้อง
โอ้บ่เอาได้จังได๋งามปานนี้พี่น้องแซ่บคือกัน
เอ้ยบ่เอา แม่เฒ่าบ่กลับไปนี่แม่เฒ่าด่าเลยครับถ้าบ่เอานี่
ของแซ่บเนาะ บ่แม่นว่าบ่แซ่บ แซ่บพี่น้องเอาไปก้อย
อยู่บ้านนี่บ่มีเด้อพี่น้องเป็นนี่เว้าตรงๆเลยครับอยู่บ้านบ่มี
ดอกใหญ่ๆ
ขนาดนี้
อันนี้เพิ่นคักอีหลีป่าเพิ่น
มีแต่ดอกหน้าแตกๆผลไม้ป่าพี่น้อง มักเงี้ยวเขาสิคล้ายๆลิ้นจี่เนาะ บ่ต้องถามนะครับว่าส้มบ่เบิ่งแต่หน้าคนก็พอ บักเงี้ยวบักเงี้ยว เต็มเลยพี่น้อง
ชิมมาเบิ่งกันนะ
กอเขียวด้วยครับ
ขาลายจ้ะ
ขาลาย
พูนดอกหนึ่ง
เผิ้งขาลายด้วยครับ ไม่ดี จุอยู่
เผิ้งขาลายตัว
ขาลาย
ได้ดอกเดียวพี่น้อง
นี่เน่า ดอกใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งกระตาบ่าวล้านกันเพิ่นหมานบ่ บ่บ่าวล้านเพิ่นเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้บ่
ก็บ่ปานใดดอก
บ่ปานใด
มานำเพิ่นคือกันล่ะครับ
ใช่ล่ะ
พุ่นมีตาพุ่น
โอ้ตานี่ตานี่บ่เอา
ตานี่บ่เอา ตานี่เอาไว้สำรองครับ
โอ้เอออันนี้
เห็ดผึ้งดำ
ฮะ
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
โอ้
แกงแซ่บคือกัน
แซ่บหวานดี
เฮ็ดจะได้กระบาดสิพอ
ขอหมู่หนึงดอก
เฮ็ดจะได้สิพอแล้วอันนี้
อันนี้ขาลายจ้ะ
บ่อ๋อ
อันนี้เห็ดผึ้งเต้
เพิ่งเต้โอ้
นี่คล้ายๆเห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งดำพะนะเห็ดเผิ้งดำจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเห็ดเพิ่นอยู่เบิ่งเห็ดบ่าวล้านอยู่เดี๋ยวไปก่อน
ครับ
ครับครับไป
ป่านี่มันลึกลงไปพุ่นบ่ ลึกลงไปพุ่นใกล้บ่
เต็มกระตาเลยเพิ่น
เพิ่นว่ามีสร้างอีหลีบ่ป่านี่ ป่านี่มีสร้างนะ
ถามก็อันนี้ดิ
อยู่ข้างหลังข้างหลัง เห็นบ่
ออกเป็นหมู่เลยเนาะ ปูนปูน เนาะ จักเสียงผู้ใดขานต่อผู้ใดขานเนาะ
คือเหมือกเห็ดมัน
ก็ถึงน้ำ
ที่น้ำก็เลยเหมือกป่านี่สารพัดเห็ดเลยเด้อพี่น้อง เห็ดที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเด้อครับมาป่านี้ เมื่อกี้ไปเบิ่งกระตาบาวล้านมาเขาก็ได้เห็ดเพิงดำ ตัวใดบ่มั่นใจเขาก็สิถามเพิ่นเด้อพี่น้อง ถามเพิ่นเพราะเพิ่นเคยเก็บเฮาเพราะว่าเฮามาจากป่าที่มันบ่แม่นป่าใหญ่แบบนี้ เป็นป่าชุมชนแถวๆบ้านมันก็จะเห็ดบ่หลากหลายคือแบบนี้นะครับ ตัวใดเฮาบ่มั่นใจเฮาก็ถามเขา แต่ส่วนมากเห็ดเพิงก็สิกินได้แทบทุกชนิดเด้อครับเห็ดเพิงนี่ แต่บางสิ่งบางอย่างเฮาก็บ่เคยเห็นนะพี่น้อง เฮาก็ต้องถามคนที่เขารู้จัก
ขาลายพี่น้อง ก็สิออกเป็นหมู่เนาะ
นี่ไง เห็ดผึ้งหลากหลายชนิดแฮงเด้อพี่น้อง
เป็นหมู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะ
เป็น ผึ้งขาลาย
ผึ้งขาลาย
ผึ้งขาลาย เดี๋ยว ผึ้งขาลายคือเห็ดผึ้งด่างเหียนบ่ นี่โคราช
คนละอัน
โอ้โคราชบ่
ผึ้ง
ก็ยังสงสัยว่าคือจะบ่คือกัน
ขาสั้น
อ๋อเห็ดผึ้งขาลาย
ๆเตี้ยๆนี่แหละเห็ดผึ้งขาลาย ออกเป็นหมู่เลย
ของพี่น้อง
เออ
ผึ้งขาลายตัวนี้คมบ่
ขมน้อยๆ
ขมน้อย
ขมขาเขาบ่ ขมแสบน่ะพี่น้อง
แสบ
ขมบ่แห้ง
ผึ้งมีหลายชนิดแฮงเลยพี่น้อง
เต็มกระตา
เต็มกระตาแล้วพี่น้อง ตัวนี้เห็ดผึ้งขมบ่แม่นบ่
ผึ้งขมอันนี้เห็ดผึ้งหวาน
บ่
อยู่นำกันเลย
โอ้ขมกับหวานอยู่นำกัน
จ้า อยู่นำกันเลยนี่ ขมผึ้งหวานโอ้ย หนัก
ตัวไหนบ่คือกับยาว
ถึงบ้านเพิ่นจะแม่นดอกใหญ่
ก็ได้หลายไว้เถอะไปเบิ่ง
โอ้ยมี
โอ้คนหมาน
ตาบุ
คนหมานแห่งป่าเห็ด
อุ้ย
โอ้เห็ดละโงก
ซึ่งสารมันถึงแล้วครับ
โอ้ยเบิ่งทีละ
อุ้ยอันนั้นเห็ดผึ่งแนวใดนอ
นี่แม่ เฮ็ดผึ่ง
ตา
เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะอันนี้มันคือ
เห็ดผึ้งแดงลายคามผึ้งแดงคาม
โอ
แดง้ข้ามค่ะ
ยเจ้าสิพี่วาสนาได้เก็บแล้ว เอาแต่ได้บายเอาเนาะ
งาม
อันนี้เฮ็ดผึ่ง
อยากเห็นได้เห็ดผึ่งอันนั้นไหม
เขากำ
ค่ะแม่น
เห็ดผึ่งดำไหม
นางก็ว่าเด้นี่เฮ็ดผึ้ง
นั่นแหละเห็นแตะบาวล้านเขาเก็บมาเห็ดผึ่งดำเออนั่นแหละ
นี่ ผึ้งดำ
อันนี้เฮ็ดผึ่ง
เฮ็ดผึ้งเขา
ผึ่งเขาใหญ่เขาดงใหญ่บ่
ใหญ่บ่ แม่นแม่น นี่อันนี้กินบ่ได้เลยค่ะนี่
ใช่
นี่
อ๋อเอาไปซื้อ
โอ้
<laughs> เอาไปซื้อเอาไปซื้อ
ละโงกละโงก
เป็นขาลาย
ขมตัวพี่
คมบ่
แม่น
อันไหน
เฮ็ดผึ่งขาลาย
ดี
แต่สวดสวดพี่น้อง แต่สวดสวดอยู่
เตะสวดเลยพี่น้อง
พี่น้องบ้านเฮา อุ้ย จุในเด้อจ้ะพี่น้อง
ใหญ่แห้ง
ขอจุในเถอะสะอ้อนเฮ็ดเผิงบ้านเพิ่น เป็นหมูเป็นหมูเลยเนาะ เป็นขาลายจ้ะโอ้ยจะเป็น
ใหญ่แห้งพี่น้อง
งาม เต็มตาจ้อย
พี่น้องเห็ดเพิงดำตัวนี้ยังดอกหน่อยอยู่ด้วยครับ ตัวนี้เขาบ่ทันใหญ่
เพิ่นได้ดอกใหญ่เนาะ อยู่บ้านตาจิมบ่มีเด้
บ่มีบ่มีอยู่บ้านมีแต่เห็ดทาน
เฮ็ดทานบ่ดำ
เห็ดทานอยู่บ้านใช่ละ พี่
ๆออกเป็นหมู่เลยเนาะ บุญบ่ล้านเพิ่นเก็บอยู่ค่ะ
ถ้าพุ่นกับเบาล้านนอนอยู่หน้าโอ้นอนหน้า
ลานนอนหน้าครับ
นอนหน้าว่านอนอยู่หน้า
นอนหน้าอีกครับ
มีคนคอมเมนต์ถามอยู่เบาล้านคือนอนหน้านะ เบาล้านนอนอยู่หน้าเป็นบ่
ครับนอนอยู่หน้าครับ
อ๋อสะพอแล้วว่าเบาล้านนอนหน้าเนาะ เห็ดผึ่งดำพี่น้อง แนวใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วครับมื้อนี้
มาพอกันในกลางป่าอีกครับ
จ้ะ
เบาล้าน
เก็บเห็ดน้ำกันอยู่นี่แหละค่ะ
เก็บเห็ดนำกันอยู่นี่ครับ อย่าหลง
หมุนตาพันลุยลายค่ะ นี่ค่ะลายนี่เห็ดผึ่งดำอยู่น้ำกันเลยจ้ะ
ลาย ดำ
นี่ จุยจุยห่วยนี่ยังล่ะ
จ้อยเนี่ย ยังล่ะครับคุณ
เจ้ามีของเครือลม
ว่าท่านนั้นเขาลมเลื้อย
ฟ้า
ไปเหนือกับลมคุบก้อนหินก็อยู่เหนือพอละ
ผึ่งดำ
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดหยังหรอกวะ
บ้านเฮา
บ่เคยเห็นจักเทื่อหน้าตา
บ่มีเห็ดเผิงดำจังซี่
ขาลาย ตัวนี้หวานเลยครับ
เก็บเห็ดผึ่งขมนะเก็บเห็ดผึ่ง อันนี้เห็ดหยังน้อพี่น้อง
เห็ดผึ่งยางบานพี่น้อง
แต่เคยเห็นเพิ่นเก็บอยู่ค่ะ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกในเด้อจ้าว่าเห็ดหยัง
EP 2เต็มตะกร้าเลยครับใส่ถุงอีกนิดหน่อย ว่าสิต่ออีก จัก EP 3นี่คง
บ่ไหวแล้วเนาะ
บ่ไหวแล้วพี่น้องก็เพราะว่าต้องเดินทางไปไกลเนาะเดินทางกลับบ้านไปไกลได้อพี่น้อง
อันนี้มาหาหมูซะเนาะ
100 กว่าโล อยากได้จ้ะเนาะ
ไปกลับเกือบ300 โลนะ
เชื่อว่า
ผลงานมื้อนี้
โอ้ ครับนี่ของสาวนิดเด้อพี่น้อง
บ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังครับผมบ่
บ่ผิดหวังแม้แต่งามๆเลยค่ะเห็ด
คุ้มค่ากับการเดินทางเด้อพี่น้องคุ้มค่าอีหลีกับการเดินทางมาเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผมว่าหาอยู่ป่าอยู่บ้านก็สิอาทิตย์หนึงพุ่นล่ะครับจะได้สองกระตาน
ปลาอยู่บ้านว่าท่านออก
<laughs> หาอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
แต่บ้านเพิ่นนี่ปลาใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ้หมานอีหลีพี่น้องโอ้ยผมก็สอนแต่เห็ดตะคองนี่ละ
นาน
งามหลาย นี่
จับแล้วจับอีก
จับแล้วจับอีกจับจนเหลวมันละ <laughs> อันนี้พี่น้องเห็ดผึ่งแบบรวมๆเลยเด้อครับผม
จ้า
ก็มีทั้งหวานทั้งขมเลยพี่น้องปะปนกันไป
จ้า
นี่เฮาก็บ่ได้เลือกเอาปานใดดอกแต่ว่าก็เก็บเน้นๆแน่นะ
บ่เลือกปานใดแต่เน้นๆ
แต่นี่
บ่เลือกปานใดแต่เอาเน้นๆนะ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านเด้อพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านเด้อครับผมเดินทางกลับบ้านช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงๆเนาะ คนสิบ้านก็ประมาณบ่าย 2บ่าย 3พุ่นล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผมน้ำมันแพงบ่กล้าขับรถแห้งดอกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหม